สวัสดีค่ะ วันนี้ iGreenwall จะมาแนะนำวิธีการแพ็คกระถาง iGreenwall แบบง่ายๆกันค่ะ ส่วนประกอบของชุดกระถาง iGreenwall จะมีตะแกรง1ชิ้นแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวตะแกรงเนี่ยจะมีจุดทั้งหมด 6 จุดที่เป็นตำแหน่งของการแพ็คกระถางลงไป เดี๋ยวเรามาดูตรงขยายกันนะคะ ว่าหน้าตามันเป็นแบบไหน หน้าตามันก็คือจะหนาๆแบบนี้ค่ะ หนาๆนูนๆออกมาจะมีทั้งหมด 6 ช่องตามลูกศรเลยค่ะ เราก็มาเริ่มต้นนะคะ กระถางเนี่ยที่เราบรรจุไปเนี่ยค่ะ มันจะมีเขี้ยวแบบนี้นะคะ เขี้ยวที่เป็นขอแขวนนะคะ เราก็บรรจุเข้าไปบนช่องสี่เหลี่ยมหนาๆเมื่อสักครู่นี้เลย ใส่เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ใบที่1นะคะ แล้วเราก็ใส่ใบที่2เข้าไปแบบนี้เหมือนกันค่ะ เราใส่กระถางนะคะ ตรงตำแหน่งขอแขวนเนี่ย ไปเกี่ยวไว้กับช่องหนาๆเมื่อสักครู่นี้แล้ว แล้วเราก็ใช้นี่เลยค่ะ เป็นคีมนะคะ คีมปากนกแก้วในการหนีบ ขอแขวนกับช่องสี่เหลี่ยมให้มันหนีบลงไปเลยค่ะ หนีบคลิปล็อกจะได้ยินเสียงแก๊กแก๊กอย่างเงี้ยค่ะ หนีบแน่นเลยนะคะ จริงๆแล้วมันใช้มือกดได้นะคะ แต่ว่าเราไม่อยากแบบใช้พลังงานเยอะใบต่อไปค่ะ ใบที่3ทำเหมือนกันกับใบที่1และ2เลยนะคะ ก็คือเอามาแขวนเกี่ยวเข้าไปเบาๆก่อน ยังไม่ต้องคลิปแน่นนะคะ ยังไม่ต้องล็อกแน่น ขอให้แขวนให้ได้ตำแหน่งของเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนาๆด้านหลัง ก็พอแล้วนะคะ จากนั้นเหมือนเดิมค่ะ ใช้คีมหนีบนะคะ หนีบขอแขวนให้มันคลิปแบบนี้เลยค่ะ ให้ดังแกลกแกลกแบบนี้แล้วมันจะคลิปล็อกแน่นเลยค่ะอีก2ใบที่เหลือทำเหมือนกันค่ะ นำกระถางใบที่5นะคะ มาแขวนค่ะ แขวนที่ตำแหน่งเดิมเลย แขวนเบาๆค่ะ ใส่เข้าไปเบาๆนะคะ ใบที่5และใบที่6นะคะ 2ใบสุดท้ายนำมาใส่ไว้ที่ช่อง5และ6 จากนั้นเหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้คีมปากนกแก้วหนีบแบบนี้นะคะ ให้ดังแกลกแกลกซึ่งจริงๆแล้วกระถางของเราเนี่ยสามารถถอดออกได้นะคะ โดยการงัดแบบนี้ค่ะ งัดที่คอแขวนขึ้นมาสองข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็แกะออกได้ ก็คือจะสามารถแกะออกได้ ถอดเข้าถอดออกได้แบบนี้เลยนะคะ ถอดออกมาได้แบบสบายๆ แต่เมื่อเราจะติดตั้งไปเนี่ย ก็คือเราสามารถใส่ได้โดยวิธีการเดียวกัน ก็คือแขวนขอแขวนเข้าไปที่ตำแหน่งสี่เหลี่ยมหนาๆก่อน แล้วก็ใช้คีมปากนกแก้วหนีบแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ชุดกระถาง 6 ใบแบบนี้เลยค่ะ